สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
Official.
เบื่อจังเลยไม่มีค่อยเกมเล่นเลยเอ้าไอ้นั่นกลับมาแล้วเหรอเอ้ยเคียฮัลโหล
แป๊บนึงเหมือนมีใครตามฉันมาเลยฉันโดน stalker เพื่อน
ใครตามฉันนายมา
ไม่ฉันรู้สึกว่าฉัน ไปร่วมกิจกรรมมาฉันซื้อของมามันเหมือนมีคนไปตามฉันไป
มันอยากได้ของที่นายเล่นหรือเปล่า
เออใช่
แบบมันแจกชิ้น
มันไอ้ฉาฉันไง
มันแจกชิ้นเดียวในงานอะไรอย่างเงี้ยเลยใครว่า
ใช่มันเป็นของแรง
มันใครทำเชื่อว่าเดี๋ยวโดนเลยไหน
โดน
นายได้อะไรมาจากโลกกิจกรรมมั่งเมื่อเช้าอะเมื่อเย็นอะ
ฉันได้
โอ้ย
ฉันซื้อมาอันนี้
ตุ๊กตาบ้าอะไรเนี่ยเอ้ย
นี่กับหัว
ตัวแรกพอว่าตัวที่สองตัวบ้าอะไรเนี่ย
มันมาจากหนังที่ฉันชอบดูเลยนะ
รอชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
ใช่ Five Nights at Freddy's สินะฉันซื้อแผ่นมาเลย้เดี๋ยวจะให้ดู
โอ และไอตัวหมีบ้านี่มันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเฟรดดี้ตามชื่อเรื่องเลยเดี๋ยวฉันให้นายดู
คุณนายซื้อ แล้วมีอะไรอีกอะไร
เขามีกิจกรรมด้วยเขาบอกว่าถ้าซ่อมไอ้ตัวนี้ได้จะได้1 ล้าน
เฮ้ย
เขายกมาให้ฉันเลยนะ
ถ้าซ่อมได้โอ้โหค่าอะไรมันกี่บาทเนี่ยเป็นหมื่นทำไมก็ตาเหมือนมันมองหน้าฉัน
หมื่นแลกกับล้าน
เห มือนมันมองหน้าฉันตลอดเวลาเลยไว้ดูดิตามันอะ
ไหนบ้าไหมอะมันไม่มองหรอกซ่อมเลย
โอ้ยต้องไปซื้อเครื่องอะไรซื้อแบบประแจซื้อโอ้โหหลายอย่างเลยนะเพื่อนเอาดีเหรอ
ไม่ต้องการลงทุนครั้งนี้เราจะได้1 ล้านและเราจะมีเงินเยอะมากไม่ต้องห่วง
โอ้แต่ถ้า ว่ะถ้าซ่อมได้จริงแล้วได้ล้านนึงเลยนะเว้ย
เอ้ยดูหนังก่อนเดี๋ยวค่อยซ่อมพรุ่งนี้ดูหนังก่อน
โอ้ มาหนังเกี่ยวอะไรนะ
นี่ใส่เกี่ยวกับไอ้นี่แหละตัวตุ๊กตาเนี่ยเก็บ
ฉันเคยได้ยินอยู่ว่ารู้สึกว่าจะ
ใส่แผ่นเลย
หนังเนี่ยจะเป็นยามใช่ไหมแล้วยามเนี่ยคอยกระทืบพวกตุ๊กตาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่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 
ไหนลองดูโอ้ยหมีบ้านี่นะโอ้ยหน้ามาดูสยดสยองมากเลยนะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ น่ารักออกนะสิสนุกไหมวะ
ไม่น่ารักเลยไอหมีน้ำตาลบ้าเนี่ย
น่ารักจะตาย
โอ้มันเป็นหมีชั่วร้ายใช่ไหมตัวเนี้ยแบบไม่หมีชั่วร้ายเขาเรียกเป็นหมีแบบไม่ดีใช่ไหมผีอะ
มีดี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 
ดีตรงไหนวะนายแม่งชอบมันเกินไปแล้วใช่ไหมนะคืนนี้ไปนอนกอดกันมาเลยไอ้บ้า
แมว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 
อย่างเมื่อยเลยจบสักทีไปแค่ตี3 กว่าแล้ว
มา สนุกไหมสนุกไหมบอกแล้ว
โอ้ยก็สนุกดีนะแต่ว่ามันมีตัวอื่นอีกไหมฉันอยากดูตัวอื่นบ้างอะตัวนี้มันก็สนุกดีแหละ
มีตัวอื่นด้วยแต่ว่ามันตอนฉันชอบตัวนี้สุดใช่ไหมครับมันก็ตัวนี้แหละเดี๋ยวฉันไปนอนก่อนนะพูดเดี๋ยวมาซ่อมง้อ
อ๋อเหรอ โอ้แม่ชอบใจจัดเลยนะตัวนี้นะ
แน่นอนอยู่แล้วมันเป็นเงิน1 ล้านของฉันเลยนะเฟย
เออแบ่งคนละ2ฉันขอ200,000ได้ไหมช่วยซ่อมแต่ว่านายออกตังค์ทั้งหมดนะตังค่าซ่อมอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ ได้เลยโถแค่ค่าซ่อมชิวๆวันนี้
โอเคงั้นเจอกันสวัสดีเพื่อน เอ้ยได้เวลานอนสักทีง่วงนอน
เฟดดี้
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะไม่ใช่เสียงคือยาแน่นอนแต่ที่เสียงบ้าเลยว่าตกใจเลยเฮ้ยเสียงอะไรอยู่วะเหมือนที่มาจากข้างนอกเลยตะกี้อ่ะฮัลโหลเฮ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เคีย อยู่ห้องไหนเนี่ยอยู่ห้องไหนเนี่ยเคียอยู่ห้องไหนเคีย
นะเอ้ยบุคคลคนอื่นอะไร
เร็ว ฉัน มาดูนี่ดูเลยฉันเจออะไรบางอย่างมาเร็วมาเร็วมาเร็วตามมาเร็วเร็ว
มันจะมีอะไรวะอย่าบอกนะว่าไอ้มันมีคนขโมยหุ่นเราไปเอ้ย
นี่ ฉัน ไม่ใช่ฉันเจอเฟรดดี้เดี๋ยวมันหายไปฉันจำได้ว่าตอนแรกอ่ะมันมีเสียงประหลาดใช่ไหมตอนที่ฉันนอนอ่ะแล้วมีบางอย่างอ่ะมันอยู่ตรงนี้เว้ยฉันจะดูดิเฮ้ย ประตูเปิดเองด้วยจะบอกว่ามันหนีออกไปเพราะมันไต่ขอบหน้าต่างฉันเว้ยแล้วมันก็เหมือนมันมาหลอกฉันตรงหน้าต่างห้องนอนอ่ะแล้วมันก็หายไปด้วยหุ่นแล้วมันขยับเองได้เพื่อนมันหลอกเราอยู่
นายโกหกฉันแล้วไอ้สโตเกอร์มันขโมยหุ่นเราไปมันขโมย1 ล้านเหรียญเราไป
ล็อกประตูแม่งเลย ล็อกประตูแม่งเลยล็อกไปหนึ่งล็อก10ชั้นเลยกูล็อก10ชั้นเลย
1 ล้านนะ
โอ้ยไม่รู้อ่ะไปไฟเถอะต้องแจ้งความแล้วฉันว่าเราต้องแจ้งความ
อะไรใช่ไหม
โอ้ยกลิ่นอะไรวะเนี่ยเหมือนสนิมเขอะเลอะแบบเลอะลางแล้วตุ๊กตาเหม็นนะเอ้ยอยู่ห้องไหนเนี่ยเคอะ
ไม่รู้ ช่วยด้วยฉันมองไม่เห็นใครไปไฟ
มึงเอาหน้าจุ่มพื้นทำไมล่ะ
อ๋อ
หายใจไม่ออกก็ตายเฮ้ยนี่เหมือนกล้องจะปิดเดี๋ยวฉากคุณมีน้ำดูดมีกล้องดูมีพัดลมมีจอหลายจอ
อะไร นี่มัน
อยู่ในหนังปะเนี่ย
อยู่ในหนังเย้
เย้อะไรล่ะเพื่อนมันเราอยู่ในหนังแสดงว่ามันต้องมีตุ๊กตาผีที่มาคอยมาหลอกหลอนแล้วมันรอจับกินเรา jump scare เราจนเราจะเสียชีวิตแขนหักกระดูกดีดนิ้วกินหัวจนแบบขาจะขาดแบบนี้เล็บนิ้วฉีกโอ้ยกินหมดเลยเพื่อน
เฟเด้
เดี๋ยวมึงยังชอบมันอีกแหละกูแต่บอกขนาดนี้เปิดไฟกัน
อย่างน้อยก็ได้เห็นเจอมันก่อนตายตัวจริงจะได้เจอไง
เดี๋ยวเราออกจากห้องนี้ไหมเราไปสำรวจข้างนอกดีกว่าไป
ออกสำรวจกันไป
หาทางออกกันดีกว่าใช่ไหม
เฟ
ไปหาวิธีทำให้เราออกจากที่นี่กันดีกว่าออกสิ
เด้ โอ้ติดอะไรเนี่ย
ติดเฮ้ยกดได้หน่อยเนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ย
เฟ เด
อุ้ยฉากเนี่ยมันคุ้นนะมีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยคิดว่าตรงเวทีมันน่าคุ้นไหม
้ คุณเหมือนเจอเลย
นู่นอะแต่มันไม่ขยับดิแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นกลางวันอยู่
โอเคไป
แล้วมีกี่โมงเลยเนี่ย
สำรวจ นั่งเลย
นั่งทำไมอะอุ้ยนี่มันร้านไอ้นี่นี่หว่านี่มันร้านแบบเวทีคอนเสิร์ตนี่ตรงเนี้ย
ร้านที่เขาไว้จัดวันเกิดให้เด็กไง
ใช่โอเคมันไม่ขยับได้อยู่เพราะว่าตอนนี้มันยังกลางวันอยู่เรารีบไปก่อนที่มันจะกลายเป็นกลางคืนแล้วตัวข้างหลังตัวอะไรเนี่ย
นายถ่ายรูปไปฉันหน่อยถ่ายรูปไป
ไม่ถ่ายอย่าบ้าทำงานก่อนไม่ใช่หาวิธีออกจากที่นี่ก่อนดิ
มันออกยังไง
โอ้โห ดูตามมาดิเหมือนมองฉันตลอดเวลาเลยดูดิมองฉันตลอดเวลาเลยดิ
ตัว
โอ้ยน่ากลัวว่ะโอ้ยออกที่นี่ยังไงวะเนี่ยมีลูกโป่งด้วยไปตู้กันน้ำเฮ้ยนี่ห้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันจะเข้าไปได้หากุญแจเร็วหากุญแจหากุญแจ
เข้ายังไง
เฮ้ยตรงนู้นก็มีใส่ตัวเลขด้วยเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยแต่หากุญแจห้องนี้ก่อน
หายังไงอะมันไม่มีอะไรบอกเลยอะ
ว่ะนายลองมาหาแบบมองดีๆดิรอบๆมองดีๆหลังเวทีหรือเปล่าหรือหลังกีตาร์มันจะมีกุญแจฉันว่าต้องมีกุญแจอยู่ไม่อยากไปเดินชนในหมีบ้านนี่เลยว่ะ
อยู่ในตัวนี้ อยู่ในตัวนี้เปล่าวะ
เหมียวอย่าไปค้นมาเลยน่าเกลียดน่ากลัวหรือว่ามันอยู่ในพวกอาหารอะไรอย่างงี้วะอยู่ในหม้อเปล่าวะ
เดี๋ยวฉันลองชิมก่อน
ไม่มีอ่ะ โอ้ยคิดทำไมอ่ะหาก่อนดิ
เอาก็บอกอยู่รอหอมเนาะ
หาให้หมดเร็ว
พิซซ่าอร่อยอยู่นะ
ไม่มีเลยอ่ะอยู่ไหนวะเนี่ย
นายรอเค้กจากตรงไหนอ่ะ
อันนี้บอกวะเป็นนะ
ตรงนี้หรือเปล่า
อันนี้เหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นโอ๊ย
มัน เฮ้ย นี่ไงเอาสุ่มเจอเฉยเลยสวยดิไปงั้นเรา
วางไว้
เอากุญแจไปเปิดห้องนี้ไหมเร็วๆ
โอเค
เจอเฉยเลย
แล้วเปิด มันจะมีอะไรวะ
เฮ้ยมีตุ๊กตาเพื่อน มีตุ๊กตาที่เหมือนศพอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะกลิ่นแรงมากเลยว่ะฉันว่าห้องนี้
ใช่ตุ๊กตา ใช่ตุ๊กตาเหรอ
ใช่แหละตุ๊กตาแหละห้องมันชื้นเหม็นมากเลยนะเว้ย
มันต้องเก็บของเลย
มีอะไรบ้างเนี่ย
เราหาดูเผื่อมีละ
ไปคอยดูไอ้หมีด้วยนะถ้าหมีมันเดินบอกฉันด้วยนะฉันดูเฮ้ยมันหายไปแล้ว
อะไรอะไรอะไร
มันหายไปแล้วหมีบ้านนั่นน่ะ
เอาไงเราจะกลับห้องเดิมก่อนไหม
ไปดู โอเคฉันได้กุญแจมาแล้วนี่เราจะออกตอนไหนก็ได้เผื่อ save ไปก่อนเผื่อมันมา จังหวะที่เราอย่าเปิดมีอะไรบ้างเนี่ยมีบัวรดน้ำเอามาทำไมมีเอกสาร
เอกสารหมดเลย
ได้หมด มีโนเกีย11150แต่แบตใช้ยังไม่ได้สัญญาไม่มีมีตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีอะไรที่ดูเป็นรหัสเลยนะ
ต้องหารหัสวะอันไหนมันคือรหัสมั้งเนี่ยเอกสารนี่ไม่มีบอกเลยเหรอ
รู้ว่าโทรศัพท์คือรหัสไงมั่วเลย
150เหรอก็เป็นไม่ได้เดี๋ยวลองเช็คทุกอย่างก่อน
มั่วฉันมั่วอย่าเชื่อฉันเลย
ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ควรเชื่อแก แก
ฉันบอกแล้วของจริงเดี๋ยวโอนทิ้งกูเลยมันหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้เสียงมันไหนก็ไม่รู้จะเปิดได้ก่อน150เฮ้ยใช้ได้เฉยจะไปได้จริงเหรอแล้วไอ้ผีบ้านนั่นน่ะ
มันไป
มันมาแล้ว
ไป
เข้ามาเร็วปิดสิ
ปิดเอ้ย
พอดีเลย อย่าไปฉันกลัวมันจะมีทางอื่นที่มันมาได้ดิ ที่ไหนเนี่ยอะไรอ่ะมันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างล่างไปดูนะจะเพิ่งนะ
เฮ้ยลองดวงไหม
อะไรดูนี่
ไม่ได้โนเกีย
แสดงว่าถ้าเราตกไปเราตายห่าแน่เลย
โอ้
ฉันขออนุญาตนิดนึงได้ไหม
สวิตช์เราต้องแยกทางกันว้าว
เพื่อนถ้าเราไปเราตายห่าแน่เลย
เราต้องรีบไปแม่มันจะมาบุกเข้ามาแล้ว
มันจะเข้ามาเหรอเฮ้ยไม่ได้ฉันกดกันเราต้องให้สวิตช์กดทุกปุ่ม
เฮ้ยมันมามาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ไปตามมา
กดย่อไว้นะกดย่อไว้นะกดย่อไว้เดี๋ยวเราล่วงแน่
ย่ออยู่
มันเดินตามไปแล้วเดินตามไปแล้วเดินตามไปแล้วเปิดแล้วข้างล่างอีกซ้ายมือ
ไปทางไหนวะ
เดี๋ยวฉันไปซ้ายเองนายไปนายตรงไปเลย
โอเค
เรียบร้อยฉันเปิดแล้ว
โอเค
ตามไปอยู่ตามไปอยู่ตรงไปทางเรื่อยๆไม่รู้ว่าทางไหนแต่ว่าระวังตกด้วย
เนี่ยฉันเดี๋ยว
นี่ถูกโอเคต่อไป
อันเดียวอีกอันเดียว
เอาท้ายเราจะเปิดประตูทางนี้ไม่ใช่ได้อยู่ได้อยู่นี่
ถึงไหม
มันตามไปแล้วมันจะมากินเราแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วแล้วก็ต่อตู้ยังไม่เปิดเลย
ประตูยังไม่เปิดทำไมต่อ
เราต้องไปแก้ประตูก่อนขอร้องล่ะนะถ้าประตูไม่เปิดเราตายหากังวลแน่นอน
ตายแน่
โอเค1 2 3ร้อยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเข้ามาเร็ว
โอเค
น้ำตาลแดงม่วงเหลืองคืออะไรอ่ะไปน้ำตาลก่อนเลยน้ำตาลแดงม่วงเหลืองน้ำตาลแดงม่วงเหลืองน้ำตาลแดงม่วงเหลืองน้ำตาล
แดงม่วงเหลือง
น้ำตาลคืออะไรคืออะไรเฮ้ยมีอะไรอ่ะ
อะไรอะไร
เข้าก่อน
หรือมีปุ่มให้กูทำสี
เหมือนป่ะเหมือนป่ะหรือว่าเราอยู่ในนี้ไปก่อน เราอยู่ในนี้ก่อนไหมมันน่าจะหาเราไม่เจอตรงนี้หรอมั้งมันน่าจะอ่านภาษาไทยไม่ออกไว้ตรงปุ่มอ่ะไอ้ตรงป้ายเขียนนะ
มันเป็นหนังอังกฤษเพราะมันอ่านไทยไม่ออก
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วกันแล้วหนังฝรั่งหนังอังกฤษเหรอวะอุ้ยมาเดินมาเดินมาเดินมา มันคือคำใบ้แหละว่าน้ำตาลแดงม่วงเหลืองอ่ะ
มันอาจจะให้กดตามสีเปล่าให้อยู่ตามสีอะไรเงี้ยหาของตามสีอะไรสักอย่าง
ของตามสีจะว่ามีไหมล่ะเนี้ย
ไม่มีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมีข้างล่างอย่างนั้นอ่ะเผื่อมีประตูลับข้างล่างอีกลองดู
เออว่ะไปยังอ่ะไอ้หมอนั่นอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับไปแล้วไปเร็วๆช่วยหาเร็วก่อนที่มันกลับมาอีกรอบนึงหาเจอให้หมดก่อน
คำ
เอ้ยนี่ไง
คำต่อ
นี่ไงอะไรนะ
กดไปแล้วเหร
อกดแล้วกดแล้วกดแล้วได้ใช่ไหม
สีน้ำตาลน่าจะได้แล้วน้ำตาลอะไรนะ
น้ำตาลแดงม่วงเหลืองแดงแดง
เฮ้ยเหลือแต่หัว
ไม่ใช่ของผีป่ะ
แดงแดงทางเข้าไหมทางเข้า
คำมาเร็วคำเร็วคำเร็ว
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนไหนโอเคปุ่มอยู่ไหนวะปุ่มอยู่ไหนฮะ
คำ
ไม่มีหรอเฮ้ยนี่ไง
โอเค
กดแล้วกดแล้วกดแล้วแล้วตาแดงม่วงม่วงคือไหน
แดงผ่าน ม่วงม่วงนี้น่าจะนี้
มันมีสองม่วงอ่ะม่วงนี้เปล่า
น้ำม่วงนั้นไม่น่ามีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดู
คำเร็วคำ
ขำอยู่ขำอยู่
ข้างบนปะวะอยู่ไหนวะเนี่ยหาเร็วช่วยหาเร็วก่อนที่ผีบ้านนั้นกลับมา
เฮ้ยไหนแล้วนี่
ไหน โอเคสวย
โอเคม่วงต่อไปเหลือง
ต่อไปเหลืองเหลืองเหลืองอันไหนนี่หรอ
น่าจะนี้แล้วเข้าไงอ่ะ
นายขอสังเกตด้วยมันตามไปยังเอ้ยนี่ไงนี่ไง ก็เปิดไงเนี่ยว่าข้างล่างเนี่ยไม่น่าใช่อยู่ข้างบนแน่เลยเอ้ย
โอ้ย
เคียที่ไหนไม่รู้อยู่ในความมืด
เอ้ยมาแล้วอ้าว
เอ้า เอ้ยเอ้ามีทางไปต่อลาวาว่าฉันมันเก่งในการกระโดด ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ้ย
พูดให้จบก่อนเมื่อกี้พูดอะไร
ชึบ ฉันจะเก่งในการกระโดดแต่ว่ามันไอ้นั่นตามมาฉันก็ไม่ชอบเท่าไหร่มาเร็วชึบ
ไปปึ๊บโอ้
มันก็ มันตามมาแล้วชึบโอเคชึบตามมาชึบ
โอ้ยไอ
ชึบชึบ
โอ้ โอ้โอ้จะตายจะตาย
เอออย่าโดนนะเพื่อนเร็วๆหมีมันมองนะ
ไปก่อนเลยเพื่อนไปก่อนเลยเพื่อน
มองอะไรมองอะไรมองอะไร
ไอ้บอกอะไรจะกูต่อยนะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตรงนี้ไปไงเนี่ยตรงเนี้ยเขียตรงนี้มัน
ฮึบ
double jump
มาแล้ว
ฮึบโอเคโอ้ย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 ติดขางเกงไฟติดขางเกงไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วชึบชึบ
ฮึบ
ชึบชึบโอเค
ฮึบ โอเค
ชึบชึบโอเค ไปเร็วมันตัวตามมาอยู่ตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้า
โอเคเฮ้ยมันโอ้ยไปฮึบั
ม นเป็นหุ่นยนต์ประเภทไหนเนี่ยโดนลาวาไม่เป็นอะไรเลยอ่ะฮะ
ชิว เอ้ย ฮึบ มาแล้ว
มันเป็นหุ่นประเภทไหนมันโดนลาวาไม่เป็นอะไรเลย
โอ้ยยนเก๋โอ้โห
โอ้โหสูงมากมันตามมาติดแล้วด้วยไปเร็วไปเร็วอย่า
ข้างบนหวังว่าข้างบนจะเป็นทางออก
เข้ามาอย่าเข้ามา หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นมันไม่ได้เลยโอ้โห เพื่อน
เราละเข้าแล้วเข้าแล้วเข้า
แป๊บนึงฉันฝึกพยายามอยู่มันตามตัวมาติดๆแล้วมันจะกินตูดฉันแล้ว
มาติดหัวมาติดหัว มาติดหัว
ไปที่ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาเร็วมาเร็ว
ว้าวโอ้
ไปกันเถอะขึ้นมาเร็วชึบโอเคโอเคได้อยู่
เดี๋ยวไปเร็วโอเค นี่ไง
รอแล้วเฮ้ยมาใครเนี่ย
บ้าน ใครอ่ะ
เดี๋ยวจะมาข้ามบ้านเรานี่
ไอ้บ้านลุงจ๋าดิ
ลุงจ้า
ใช่
เลือดเต็มบ้านเลยนี่หุ่นที่นายเอามาจากงานอ่ะมันฆ่าลุงจ้าไปแล้วน่ะ
ฉันยังไม่ได้ประกอบเลยไม่นะ
ลาก่อนครับลุงแค่ฟังฉันเก็บข้าวของย้ายบ้านกันเถอะเพื่อนก่อนที่มันจะกลับมาอีก
แม่แล้วหนึ่งล้านชนะ
ไม่รู้แต่กูเอาตุ๊กตาไปทิ้งก่อนไม่นึงเดี๋ยวนายมาคอมพิวเตอร์นายเก็บของเรียบร้อยฉัน
เดี๋ยว โอเค
ตุ๊กตาทิ้งก่อนไปเร็วไปเร็วเก็บของแล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วคืออยู่ก็อยู่ไกลปูกูไปแล้วเก็บของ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 เก็บทีวีเก็บทีวีเก็บคอมเก็บเตียงเก็บเตียงหมดเร็ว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 
ไม่นะลุงจ๋า